ข้อ สิบห้า บอกคำบรรยายมาบอกคำบรรยายมาว่าธาตุ x กับ y ผสมกันแล้วได้อะไรบ้าง เสร็จแล้วสุดท้ายให้เราบอกครับว่าไอ้ x y z M R ควรเป็นธาตุอะไร เอาอย่างนี้เราไปด้วยกันทีละข้อความเลยได้ไหม แล้วเดี๋ยวไปตัด choice กัน โอเค ข้อความที่หนึ่งครับ x กับ y ผสมกันแล้วเป็นแก๊สที่มีกลิ่นฉุน อ่ะเราไปดู list ก่อน กลิ่นฉุนเนี่ยมีอะไรได้บ้าง อย่างตัวเนี้ย N O อย่างมากก็ได้เป็น NOx NOx ก็คือพวกแบบไนโตรเจนมอนอกไซด์ไดออกไซด์อะไรพวกเนี้ย ซึ่งแม้ว่าจะเป็นฝนกรด มันก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรถูกปะมันไม่ได้ดังเรื่องกลิ่น ทุกคนไม่ได้รู้จักเขาเรื่องกลิ่น อ่ะผ่านไป ข้อ A เนี่ยพี่ว่าพี่ว่าตอบไม่ได้ ข้อ B N กับ H น่าจะเป็นอะไร สารประกอบระหว่าง N กับ H แอมโมเนียกลิ่นฉุนไหมฉุนกึก เออ อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้วะแปลว่า แปลว่า ไม่ B ก็ C นะพี่ว่า เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่า X กับ Y คนไหนเป็น N คนไหนเป็น H เราก็ต้องตอบทั้งคู่ไปก่อน อ่ะ ตัด choice ละ ส่วนข้อ D เนี่ยไม่ได้ เพราะว่า เอช ทู โอ มีกลิ่นฉุนไหม ไม่มีนะครับ ก็ไม่ได้ อ่ะ ดังนั้นตอนนี้ไม่ข้อ B ก็ C แล้วนะ ไม่ข้อ B ก็ C เราก็ไปอ่านต่อครับ ต่อไปสารประกอบระหว่าง Y กับ Z เป็นของเหลวใสไม่มีสีอ่ะดู คิดว่า H กับ O หรือ N กับ O ครับที่จะเป็นของเหลว H กับ O แน่นอน เพราะคือน้ำใช่ไหม เอช ทู โอ งั้นข้อนี้ตัด choice ไปแล้วก็เลยตอบข้อ B เลยครับ โอเคนะงั้นเรากลับขึ้นมาเขียนนิดนึงว่าข้อแรกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร hint แรก hint แรกนะ ข้อความแรกคือแอมโมเนีย มีกลิ่นฉุน hint ที่สอง Y กับ Z ได้ เอช ทู โอ นะครับ เป็นของเหลวใสไม่มีสี ต่อไป M กับ Y เป็นแก๊สที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง M คือคาร์บอน Y คือ H แก๊สอะไรเอ่ยใช้เป็นเชื้อเพลิง ก็พวกไฮโดรคาร์บอนทั้งหลาย อาจจะเป็น ซี เอช สี่ มีเทนก็ได้ ซี สอง เอช หก อีเทนได้ไหม ได้ ซี สาม เอช แปด ได้ไหม โพรเพนได้ ซี สี่ เอช สิบ บิวเทนได้ไหม ได้ จริงๆได้เยอะมากเลยครับ เป็นพวก ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองอะ ได้หมดเลยนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายสารประกอบระหว่าง R กับ M R กับ M ในสัดส่วน สี่ต่อหนึ่ง ก็คือ ซี แอล สี่ ตัวต่อ C ต่อ C ตัวเดียว ก็จะเป็น ซี ซี แอล สี่ เป็นของเหลวใสไม่มีสีจริงไหม อันนี้จริงครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์เป็นตัวทำลายอินทรีย์ที่ไม่ละลายน้ำ เออ เวลาเราผสมกับน้ำอ่ะ ซี ซี แอล สี่ มันจะอยู่ชั้นล่าง แล้วก็ เอช ทู โอ จะอยู่ชั้นบนนะครับ มันจะไม่ละลายกัน อ่ะ ประมาณนี้นะ